พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมอิสยาห์บทที่ ห้าสิบเก้า ข้อที่ สิบสี่ถึงสิบห้า บันทึกว่า ความยุติธรรมก็หันกลับ และความชอบธรรมก็ยืนอยู่แต่ไกล เพราะความจริงล้มเสียแล้วที่ตรงลานเมือง และความเที่ยงตรงเข้าไปไม่ได้ สัจจะขาดอยู่ และผู้ใดที่พรากจากความชั่ว ก็ทำตัวให้เป็นเหยื่อ พระเจ้าทรงเห็นแล้วไม่เป็นที่พอพระทัยพระองค์ที่ไม่มีความยุติธรรม ข้อคิดจากพระวจนะ ชีวิตที่พระเจ้าไม่พอพระทัย หนึ่ง ชีวิตที่ขาดความยุติธรรม สอง ชีวิตที่ห่างไกลจากความชอบธรรม สาม ชีวิตที่ละทิ้งความจริง ยึดติดอยู่กับความลวง สี่ ชีวิตที่หาความเที่ยงตรงไม่ได้ ห้า ชีวิตที่ขาดสัจจะเชื่อถือไม่ได้ หก ชีวิตที่ขัดขวางพระพรของคนที่ทำความดี ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ